กราบสวัสดีเพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ มาดูแนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้นะคะเพื่อนๆ สูตรวัดใจลาวและสูตรวัดดวงนะคะเนาะวันนี้ต้องมาสายหน่อยนะทุกคน นะคะ มาดูกันเลยนะคะ ต้องไปเร็วเนาะต้องยังมีอีกหลายแนวทางที่ยังไม่ได้ให้นะคะ ทุกคนมาดูงวดวันที่ 22 ที่ผ่านมานะคะหวยลาวพัฒนานะคะออกเนาะ164นะคะ และ2ตัวล่างก็คือ91เนาะ91นะคะ มาดู สูตรวัดใจลาวและสูตรวัดดวงนะคะเพื่อนๆสูตรวัดดวง64นะคะ เราเข้าตรงๆเนาะ เราเข้าตรงๆนะคะ2ตัวบนและ2ตัวล่างนะ ท่านไหนที่วิ่งเลข1นะคะต้องให้เด่นที่1วิ่งเลข1นะคะ ก็จะเข้า91นะคะ สวัสดีค่ะน้องเอมรอบเช้าปังสุดๆค่ะนี่เคอีเช้า พี่ลงช้านะเขียนไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะเพิ่งจะมาตัดแล้วก็ลงเลยมาช้าเลยเราปังใช่ไหมคะ เนาะเราปังเนาะ ตอนนี้ก็ไปเร็วหน่อยนะคะเพราะว่าพี่ต้องรีบไปทำงานรวมหวยหุ้นนะคะรวมหวยหุ้น หวยหุ้นเราเข้านะคะอุ๊ย เราแตก3ตัวนะน้องเอม เราแตก3ตัวนะทุกคน วันนี้ตาม3ตัวนะคะเพราะว่าเราเริ่มมาดีแล้วเนาะมาดีตั้งแต่เช้าเลยน้องเอ็มได้ใช่ไหมคะ ส่วน78เนาะ7887 78ไม่ได้ให้แนวทางไว้นะทุกคนแต่เราเข้า3ตัวนะคะ อุ๊ยดีใจจังเลยค่ะวันนี้นะคะขอให้เราปังแบบนี้ต่อเนื่องนะทุกคน น้องเอ็มนะคะ FC 3ตัว ได้รับทรัพย์ตั้งแต่เช้าเลยนะคะมาต่อนะน้องเอ็ม สูตรวัดใจลาวนะและทุกคนคะสูตรวัดใจลาว เราเข้าตรงนี้นะคะ16ต้องบอกว่าให้การ19ด้วยนะตัวที่เน้นนะคะเพื่อนๆสูตรวัดใจลาวเราก็เข้านะคะมาต่อเลยนะคะมาต่อเลยเนาะ สูตรวัดใจลาวนะคะเพื่อนๆสูตรวัดใจลาวเนาะ5ตัวเลขเด่นนะคะสูตรวัดใจลาว5ตัวเลขเด่น มีนะคะเพื่อนๆเลข0นะคะ1 4 7แล้วก็เลข9นะคะ มาดูนะคะต้อมจะจับวินเหมือนเดิมเนาะ จับวินนะคะ จะได้10ชุดนะคะวัดใจลาวเนาะ มาดูชุดแรกนะคะ01 04นะคะ07 09นะคะแล้วก็14นะทุกคน อย่าลืมนะคะเลข9กับเลข6นะคะเป็นตัวเดียวกันเลข9กับเลข6เป็นตัวเดียวกันน้องเอ็มบอกใช่แล้วค่ะน้องเอ็มรับทรัพย์เช้าเช้ามาตื่นมานะคะเล่น หุ้นตอนเช้าก็ได้เลยเพราะว่านิเคอีอ่ะปิดไป2งวดหรือเปล่าน้องเอ็มนิเคอีปิดไป2งวดหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะคะเช้านี้มีนิเคอีแล้วเนาะ นะคะมาต่อเนาะ14นะคะ17 19นะคะ47 49นะคะและตัวสุดท้ายเนาะ79ค่ะอย่าลืมเลข9กับเลข6เป็นตัวเดียวกันนะทุกคนอย่าลืมนะคะ เนาะต้อมจะเน้นสูตรนี้ให้ นะคะ4ชุดเหมือนเดิม01 09 06 4114นะคะและต้อมชอบเนาะ49กับ79เนาะต้องชอบ49กับ79ต้องขอเลือกเป็น79นะคะ4ชุดนะคะเพื่อนๆอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะสำหรับสูตรนี้ต้องจะเจาะ3ตัวให้นะคะสำหรับสูตรนี้ต้องจะเจาะ3ตัวให้งวดที่ผ่านมาเกือบเนาะ168ถ้าเป็น164นะไม่มีเลข4ในสูตรวัดใจนะถ้ามีนะก็เข้านะคะ ทุกคนต้องจะเจาะให้2ชุดนะคะ014นะคะ014เนาะแล้วก็179อย่างที่บอกนะคะว่าต้องชอบ49ด้วยใครจะเล่น149ก็ได้นะอย่าลืมกลับหัวนะ คะเลข9กับเลข6เป็นตัวเดียวกันมาต่อที่สูตรวัดดวงนะคะสูตรนี้ปังสุดๆหยุดไม่อยู่นะทุกคนสูตรนี้เข้าต่อเนื่องมาหลายงวดแล้วเด้องวดก่อนหน้านู้นก็เข้าทั้งบนทั้งล่างแบบตรงๆนะ07แล้วก็70เข้า 70ตัวกลับ07ตัวกลับแล้วก็เข้า73ตรงๆนะงวดก่อนหน้านู้นนะงวดที่ผ่านมาก็664แล้วก็เข้าตรงๆนะมาดูนะคะสูตรวัดดวงเด่นนะคะเลขเด่นสูตรวัดดวงเด่นจะเป็นเลข3และเลข4นะคะต้องปรับสูตรใหม่นะคะ เด่นเลข3และเลข4วิ่งรูดนะคะทุกคนวิ่งรูดวิ่งเลข3 รูดเลข4นะคะมาดูนะคะต้องเจาะเลข3ให้นะทุกคนเลข3มี30 31นะคะ32 33นะคะ35 39นะคะมาดูเลข4กันค่ะ40 41สวัสดีค่ะคุณแอลวันนี้มีรวมลาวไหมคะมีนะคะต้องลงไปให้แล้วนะรวมลาวนะคะลงไปให้หลังจากที่หวยหุ้นค่ะลงไปแล้วนะคะ เนาะคุณแอลคะรวยๆปังๆเด้อ นะคะมาต่อเนาะ41 42 47นะคะ48แล้วก็49ทุกคนอย่าลืมกลับกระดกหัวกันด้วยนะคะเลข6กับเลข9คือตัวเดียวกันต้อมจะเน้นสำหรับสูตรวัดดวงขอบคุณมากๆค่ะคุณแอลบอกยินดีนะคะรวยๆปังๆนะคะมาดูเลยเนาะมาดูนะคะต้อมจะเจาะให้นะคะ30นะคะ33 35นะคะ41 47นะคะแล้วก็49นะคะ6ชุดที่ต้องเจาะให้เพื่อนๆท่านไหนชอบก็ซื้อตามเลยนะคะ เนาะท่านไหนชอบก็ซื้อตามเพื่อนๆคะต้องฝากช่องทางการติดต่อนะคะเพื่อนๆเพจนะคะแฟนเพจเนาะต้องเขียนตรงนี้ เห็นไหมคะทุกคน เขียนตรงนี้ยังเห็นไหมคะหรือว่าตกขอบไปแล้ว นะคะต้องฝากช่องทางเนาะแฟนเพจชื่อเหมือนช่อง YouTube นะคะ ต้อมพารวยนะคะทุกคนหวยแม่นๆเนาะต้อมพารวยหวยแม่นๆ แล้วก็ช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งนะคะ ช่อง YouTube อีกช่องหนึ่ง น้องเอมเห็นไหมคะพี่เขียนตกขอบหรือเปล่าเอ่ย ต้อมกินลำนะคะ เนาะต้อมกินลามช่วงมักเลขนะคะเนาะ ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน แฟนเพจต้อมพารวยหวยแม่นๆนะคะเห็นค่ะ น้องเอ็มบอกเห็นค่ะทุกคน แคปหน้าจอไว้เด้อสูตรวัดดวงตรงนี้ต้องปรับเปลี่ยนใหม่นะคะไม่มีตัวกันแล้วนะคะเป็นเลขเด่นทั้ง2ตัวเลยแล้วก็มีสูตรเม็ดเดียวต้องลงไปให้แล้วเมื่อคืนนะคะกับตารางเลขกำลังวันนะคะ เนาะเพื่อนๆคะสูตรนี้เข้าต่อเนื่องมาหลายงวดแล้วนะคะเพื่อนๆชอบตัวไหนนะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ เนาะเดี๋ยวต้อมจะจบไลฟ์นะคะก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะจบไลฟ์เนาะก่อนที่จะจบไลฟ์ต้อมขออวยพรให้เพื่อนๆ FC ของต้อมทุกๆท่านรวยรวยเฮงเฮงปังปังนะคะวันนี้นะมีหวยลาวพัฒนามีหุ้นนะคะมีรวมลาวมีฮานอยขอให้ ปังทุกๆหวยทุกๆหุ้นนะคะเนาะปังทุกๆรัฐนะคะ เนาะเรามาดีตั้งแต่เช้าแล้วนะคะเรามาดีตั้งแต่เช้าเลยหุ้นเราเข้า3ตัว เนาะหุ้นเราเข้า3ตัวนะคะ178เนาะน้องเอ็มบอกนะคะ178นะคะ178เนาะต้องให้ที่718นะเนาะต้องให้ที่718เป็นตัวกลับเราปังตั้งแต่เช้าอย่างนี้ขอให้เพื่อนๆนะคะตาม3ตัวนะคะขอให้ปังจนถึงช่วงดึกนะคะลาวพัฒนาเลยเนาะยังไงต้องขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะทุกคนต้องขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ Have a good day ค่ะ ขอให้เป็นวันดีๆนะคะเนาะสำหรับทุกๆคนนะคะสำหรับ FC สำหรับตัวตั้มด้วยและสำหรับ FC ของตั้มทุกๆท่านไปไหนมาไหนอย่าลืมนะคะปิดแมสเนาะ นะคะอย่าลืมปิดแมสกัดอย่าตกเด้อสวัสดีค่ะบ๊ายบายรวยๆปังๆค่ะ